กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาความรักให้กับชาวมิถุนในเดือนตุลาคมนี้ รักที่คุณต้องรู้นะคะ ดวงชะตาความรักของคุณภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะ อิทธิพลดาวพฤหัสยังคงส่งผลต่อทางด้านความรักของคุณอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศนะ ก็ต้องระวังในเรื่องของความรักซ้อน นะคะ หรือ รักทางไกลนั่นเองนะ คนโสดระวังเจอคนไม่จริงใจนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนั้นต้องควรใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกันให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนั้นเป็นภาพรวมของชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ชาวราศีมิถุน ชาวลัคนามิถุน รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกนะคะ สำหรับวันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ยิปซีในการเปิดดวงชะตาความรักของชาวมิถุนในเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนช่องนะคะ The Star 954 นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ กดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจหมอดาวนะคะ รวมถึงท่านที่อยากจะสนับสนุนรายละเอียดอยู่ใน description ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวคุณสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของชาวราศีมิถุนนะคะ ขอบารมีขององค์พ่อพิฆเนศ องค์ปู่ฤาษี108 องค์ปู่ฤาษีนารอด องค์พญาพิเภกโหราจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอบูชา ขออนุญาตเปิดดวงชะตา ให้กับ ชาวราศีมิถุนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ได้อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัยขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีมิถุนด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาดูดวงความรักของคุณในเดือนตุลาคมนะคะ ชาวมิถุนนะ เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูที่ตัวตนของคุณก่อนเลยนะคะ ตัวตนของชาวมิถุน และเขาคนนั้นเป็นยังไงคะ ตัวตนของคุณนะคะ ชาวมิถุนไพ่ใบแรกนะคะ ตัวตนของคุณเป็น5ดาบนะ ชาวราศีมิถุนหลายๆคนนี่ก็ผ่าน เรื่องแบบว่า ผิดหวังนะคะ เสียใจในเรื่องของความรักมาเยอะนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของความรักมามากมายนะคะ 5ดาบเนี่ยบางครั้งอาจจะพังด้วยตัวเราเองก็ได้นะคะ หรือว่าเราเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ บางคนแบบเจ็บช้ำเสียอกเสียใจอะไรมามากมาย อาจจะเกิดจากตัวเราเองก็ได้นะคะ หรือว่าเกิดจากเขาคนนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าความไม่ยอมความไม่เข้าใจ เป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ ชาวมิถุนนะคะ 5 ดาบนะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ยอมใครเลยทีเดียวนะคะ เป็นตัวของตัวเองไม่ยอมใคร ถ้าผิดนะ ฉันก็จะเค้นหามาให้เจอให้ได้ นะคะ จะต้องแบบยอมรับความจริงต่อหน้าให้ได้ นั่นเองนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ Five of Swords นะ เป็นตัวของตัวเองมากๆนะ อารมณ์ค่อนข้างที่จะ ฉุนเฉียว หรือว่าอารมณ์ค่อนข้างที่จะ เกรี้ยวกราดได้ง่ายนะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนั่นแหละนะคะ รวมถึงความไม่ยอมไม่ได้นะ ต้องยอมรับมาอะไรมานะคะ ใครทำอะไรกับคุณเนี่ย หรือว่ามีได้ยินได้ฟังอะไรมานะคะ แล้วมาเข้าหูคุณอะไรคุณนะ คุณก็ต้องเค้นถาม ให้ได้ความจริงจงได้นะ ไพ่ต่อมานะคะ 2ดาบ อ่ะ ชาวมิถุนอาจจะกำลังคุยกับใครอยู่ พบเจอกับใครอยู่บนโลกออนไลน์ก็ได้ หรือบนแอปต่างๆนะคะ โซเชียลมีเดียนะ 2ดาบเนี่ย อาจจะคุยสื่อสารหรือมีตัวเลือกได้ด้วยเช่นเดียวกัน คุณอาจจะคุยมากกว่า1คน นะคะกำลัง ศึกษาดูใจหรือกำลังเลือกอยู่ก็ได้ในทางด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ อาจจะคุยมากกว่า1คนนะ หรือว่ามีคนมาสนใจคุณมากกว่า1คน กำลังเลือกกำลังพิจารณาอยู่นะสำหรับคนโสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน นะคะ Six of Wands นะ ชาวมิถุนเนี่ยมองว่า ใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะนะคะ นอกจากในเรื่องของการ อะไรที่คลิกกันแล้วอะไรแล้วเนี่ยยังคงมองในเรื่องของความประสบความสำเร็จของคนที่จะเข้ามาด้วย นะคะ มองว่าคนที่จะเข้ามาก็ต้องมีหน้าที่การงานอะไรที่ดี จะต้องแบบว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วตัวตนของคุณนะมิถุนนะไม่ใช่เลือกคนได้ง่ายๆนะคะคุณอาจจะมองความเหมาะสม นะ ที่จะดูแลคุณได้มีศักยภาพมากพอไหมที่จะเลี้ยงดูคุณที่จะอะไรคุณนะสมัยนี้มันก็ ต้องเป็นในรูปแบบนั้นนะคะไม่ได้มอง ในเรื่องของความรักอย่างเดียวแล้วจะมากัดก้อนเกลือกินกันคงไม่ใช่แล้วสมัยนี้ยุคสมัยนี้นะคะคุณก็ต้องการคนที่มีความเพียบพร้อม ทั้ง รูปร่างหน้าตาด้วยการงานหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะรูปร่างหน้าตาไม่เท่าไหร่นะคะแต่ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตต้องมาก่อนนะคะเพราะว่ามิถุนหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะหน้าที่การงานประสบความสำเร็จดี นะคะตัวตนของคุณเองก็เช่นกันเป็นคนที่มั่นคงในชีวิตในระดับหนึ่งเลยนะคะ6ไม้เท้าช่อมะกอกนะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงก็อยากได้คนที่มั่นคงเช่นเดียวกันที่จะมา ดูแลเรานะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Two of Pentacles ชาวมิถุนนะคะพลังงานของ การมีทางเลือก นะคุณมีคนที่เข้ามาสนใจคุณหรือว่าคุณกำลังตัดสินใจเลือกอยู่ดูอยู่นะ2คน นะคะมิถุนกำลัง balance ตัวเองไม่ได้ กำลังแบบว่าเอ๊ะฉันจะตัดสินใจเลือกใครดีคนที่เข้ามาคุยนะคะ ชาวราศีมิถุนกำลัง balance ตัวเองอยู่นะกำลัง โลเลก็ได้นะ นะคะกำลังโลเลยังตัดสินใจไม่ได้นะคะหรือว่ามีความไม่แน่ใจกับคนที่คุยอยู่ก็ได้นะ ชาวมิถุนนะคะคุณยังไม่แน่ใจว่าเขายังไงกันแน่7ไม้เท้าอะ ชาวมิถุนอาจจะ คุยอยู่กับคนนี้นะคะ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะหรือบางคนเนี่ยคุยมาเป็น แบบหลายเดือนจนถึงขั้นแบบ เป็นปีก็ได้นะคะมิถุนยังมองว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมองว่าระยะเวลาเป็นเครื่องตัดสินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะความเสมอต้นเสมอปลาย ความอดทน นะคะ ชาวราศีมิถุนยังมองเรื่องเวลาเป็นสิ่งสำคัญ นะคะยังมองว่าใครที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าดูผิวเผินไม่ใช่ว่าดูแบบฉาบฉวยแล้วจะ ตัดสินใจได้เลยนะคะคุณอาจจะต้องใช้เวลาทางด้านสานความสัมพันธ์หรือว่าทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ7ไม้เท้านะความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องใช้เวลาในการ ไตร่ตรองในการคิด ที่จะเลือกใครหรือจะเลือกเขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นนะคะแต่แน่นอนคนที่คุณเลือกอ่ะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ perfect สมบูรณ์แบบนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิเขาคนนั้นเป็นยังไง เขาคนนั้นจะตรงใจคุณไหม เขาคนนั้นโอ้โหเป็นคิงไม้เท้าเลยนะ ชาวราศีมิถุน คุณจะเจอคนที่ทำงานเก่งนะคะ คุณจะเจอคนทำงานเก่ง คนที่ประสบความสำเร็จนะ ทำงานเก่งประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคงนะคะ มีความ friendly มีความเป็นผู้นำนะคะ ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเก่ง เป็นคนที่ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนด์นะคะ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย พูดจาอะไรแบบว่าดีนะ มีเทคนิคในการใช้คำพูดคำเจรจา มีวาจาเป็นทรัพย์นะ คนคนนี้นะคะ อาจจะอายุประมาณแบบ 30 กว่า 40 ขึ้นได้ถึง 50 ได้เลยนะคะ คนคนนี้นะ ชาวมิถุนนะ คุณเจอคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่นะ เป็นผู้ใหญ่มีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจอะไรได้ง่าย แล้วก็ปรับตัวได้ง่ายด้วยนะ คิงไม้เท้าเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการผู้บริหาร CEO อะไรได้หมดนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้เช่นเดียวกันนะ เก่งในเรื่องของการงานไพ่ใบต่อมา โอ้ ที่สำคัญคือเป็นคนร่ำคนรวยนะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมีเงินมีทอง เป็นคนมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเหมือนที่คุณคิดเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนคุณจะเจอคนที่แบบว่ามีหน้าที่การงานดีฐานะทางบ้านมั่นคง มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มีทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สลิงคาร มีบ้าน มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ มีรถ มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่มีความมั่นคงมากๆนะคะ องค์กรระดับชาติระดับประเทศ หรือว่ามีทุนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ยนะคะ เป็นบริษัทตลาดหลักทรัพย์ที่มียอดขายเป็น 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้านนะคะ 10 เหรียญเนี่ยนะคะ หรือว่าเขาเป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุนก็ได้นะคะ หรืออยู่ในครอบครัววงตระกูลที่แบบว่ามีหน้ามีตาไฮโซนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมแล้วก็มีความสุขมีทุกอย่างให้กับคุณแล้ว ในขณะเดียวกันเขาตั้งใจว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาเป็นครอบครัวของเขา แล้วก็พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ครอบครัวแบบมีชีวิตที่ดีมีความสุขเพียบพร้อมนะคะ อยากได้อะไรก็ได้จะรังสรรค์สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาให้ครอบครัวนั่นเองนะ คนคนนี้นะ ชาวราศีมิถุนนะ ค่อนข้างร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ไพ่ใบต่อมา Knight of Cups เป็นคนหน้าตาดีด้วยอ่ะ หน้าตาดีอ่อนโยนนะคะ ร่ำรวย โอ้ย ชาวราศี มิถุนนะคะ เพียบพร้อมมากคนคนนี้ โรแมนติก นะคะ บุคลิกดี ใช้ของหรูหรา ใช้แบรนด์เนมนะคะ แล้วเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆ เป็นคนเนื้อหอมมากๆ นะคะ โรแมนติก หน้าตาดีนะคะ แล้วก็ nice มากๆเลย คนคนนี้ ชาวราศีมิถุนนะ เขาหรือเธอคนนั้นของคุณค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมมาก นะคะ ทั้งบุคลิกภาพ ทั้งฐานะ ความมั่นคงในด้านการงาน การเงิน ดีไปหมด ชาวราศีมิถุนนะคะ ไพ่ใบต่อมา Four of Cups แต่ก็มีบางครั้งแอบเอาแต่ใจตัวเองนะ คนคนนี้นะ อาจจะเอาแต่ใจตัวเอง อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยากให้คุณแบบ เอาอกเอาใจอ่ะ อยากให้คุณสปอยอ่ะ นะคะ อยากให้คุณตามใจ อยากให้คุณแบบถามในเรื่องของเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าคน ลักษณะแบบนี้สี่ถ้วยบางทีแบบคิดเล็กคิดน้อย ขี้ใจน้อย ขี้น้อยใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณอาจจะมองข้าม นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนอ่อนไหวโรแมนติกอะ แน่นอนมันบางทีมันอาจจะมีมุมที่แบบคิดเล็กคิดน้อย ในสิ่งที่ไม่น่าที่จะแบบ ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะคาดไม่ถึงนะ คนคนนี้นะคะ อยากให้คุณเอาอกเอาใจ อยากให้คุณถามในสิ่งที่มันแบบว่าเล็กๆน้อยๆ เอาอกเอาใจเขานะคะ เข้าอกเข้าใจเขาให้มากนั่นเอง คนคนนี้ Hermit นะคะ เขาอาจจะมีอายุอานามที่สูงกว่าคุณ นะ รวมถึงอาจจะเป็นคนที่แบบมีความเชี่ยวชาญหรือบางครั้งเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของ สาขาวิชานะคะ หรือว่าหน้าที่การงานนั้นๆที่เขามีความรับผิดชอบอยู่ นะคะ เขาก็เป็นคนที่แบบว่าบทที่จะทุ่มเทในเรื่องของการงาน ธุรกิจหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ที่เขาชอบเนี่ยเขาจะใช้เวลากับสิ่งนั้นมากๆนะคะ บางทีเขาอาจจะหาย ไปพักหนึ่งแต่ไม่ได้ทำอะไรนะ ทำงาน บางคนอาจจะแบบทำวิจัย นะคะ บางคนอาจจะเป็นนักวิจัยศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล นะ The Hermit เนี่ยบางครั้งมีโลกส่วนตัวสูง แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าเขาคนนี้อาจจะแบบว่าดูศึกษาดูใจคนมานานแล้วเป็นคนแต่งงานช้าก็ได้ คุณอาจจะพบเจอรักต่างวัยอายุมากกว่าคุณ เป็น 7-10 ปีก็ได้นะคะ ชาวมิถุนนะ ภาพรวมค่อนข้างดีนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะเขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นของคุณค่อนข้างที่จะ เพียบพร้อมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินหาทองเก่งนะคะ หวานโรแมนติกมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีฐานะทางด้านการเงินที่ดี นะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรอยากจะบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไพ่ดีมากเลยนะชาว ราศีมิถุนนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับคนนี้สานต่อความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบขี้น้อยอกน้อยใจอะไรหน่อยแต่เพียงแต่ว่าคุณเข้าใจเขาให้มากขึ้นก็สามารถที่จะ ลงตัวได้เป็นอย่างดีนะชาวราศีมิถุนนะคะสำหรับคนโสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนคนมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วถือว่า ความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีนะคะในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสได้บ้านได้รถนะคะหรือว่าได้ทำธุรกิจร่วมกันกับแฟนกับครอบครัวคนรัก อาจจะลงทุนร่วมกันอะไรร่วมกันนะคะมีแนวโน้มในทางที่ดีนะคะอาจจะเริ่มธุรกิจร่วมกัน ในครอบครัวนะคะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้นมีการ ลงทุนหรือว่าเปิดตัวอะไรใหม่ๆร่วมกันก็ได้ในครอบครัวนะคะหรือว่าได้บ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ นะหรือบางคนอาจจะคบกันมานานแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะแต่งงานกันได้ในเดือนตุลาคมนี้นะคะความรักของคุณค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แบบมากๆนะชาวมิถุนในเดือนตุลาคม 2568 ถ้าคุณคิดว่าความรักนี้เป็นของคุณ คุณสามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีนะคะ